หัวใจของการดับเพลิงนะคะ นอกจากความพร้อมของรถดับเพลิง อุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิง และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ ก็คือน้ำที่ใช้ในการดับเพลิงค่ะ อย่างเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกับโกดังสินค้า ในซอยตรงข้ามกับห้าง JJ Mall หรือสวนจตุจักรนะคะ เนื่องจากซอยก็คับแคบ น้ำก็น้อยค่ะทำให้เพลิงไหม้ไปมากถึง 15 คูหา สร้างความเสียหายมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ไปติดตามภารกิจน้ำน้อยสู้ไฟกับคนกู้ภัยผจญเพลิงในเหตุการณ์นี้ค่ะ
16:20 น.ของวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดและผู้คนที่แออัดยัดเยียดในตลาดนัดวันหยุดและแหล่งช้อปปิ้งที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงและลุกลามอย่างรวดเร็วบริเวณโกดังเก็บสินค้าที่เต็มไปด้วยวัสดุภัณฑ์และสินค้าต่างๆที่เป็นเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี แต่จากสภาพการจราจรบริเวณตลาดนัดสวนจตุจักรที่ติดหนักอยู่แล้วยิ่งวิกฤตหนักขึ้นเมื่อเกิดเพลิงไหม้ และสภาพที่เกิดเหตุที่แออัดคับแคบทำให้การเดินทางของเจ้าหน้าที่ชุดดับเพลิงและอาสาสมัครต้องล่าช้าจนทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ไปแล้วกว่า 8 คูหา หน่วยเคลื่อนที่เร็วจึงถูกส่งเข้าพื้นที่เป็นชุดแรกก่อนรถดับเพลิงจะมาถึง
เป็นไงบ้างพี่
8 ห้องเดินมา
อ๋อไม่แปดร่อง ตอนนี้ก็คือสลับกันเข้าไป
ใช่ครับเจ้าที่กับอาสาสลับครับ
ควบคุม อันนี้จากไหนครับเนี่ย
อาสาวัดบวรครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิง กู้ภัย และอาสาสมัครจากหน่วยงานต่างหน้าที่ที่ต้องทำงานร่วมกันในเหตุเดียวกัน จึงถูกแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อการดับไฟในสถานการณ์ตรงหน้าเกิดประสิทธิภาพรวดเร็วและทันต่อเปลวเพลิงที่กำลังลุกลามขยายวงกว้าง
พอเวลาถึงสถานที่เกิดเหตุเนี่ยรถพยาบาลเนี่ยถ้าถึงก่อนเนี่ยเราจะมองว่าแหล่งน้ำอยู่ไหนอะไรยังไง แล้วเป็นคนเขาเรียกว่า commander ประสานงานก่อนว่าจะมีตรงนี้ตรงนี้นี้เสร็จปุ๊บผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าเราเนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็จะสั่งการอีกทีหนึ่งให้อาสาจอดตรงไหนรถเข้าได้สะดวกตรงไหนอะไรยังไงครับเวลานั่นเวลาวิ่งประสานงานจะได้ไม่วิ่งเข้าไปอุดกันอยู่ข้างใน
ที่เกิดเหตุแบบนี้
ได้ถ้ารถพยาบาลพวกผมถึงก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะจัดทีมหมออาสา คนที่ไม่มีรถบรขไม่มีรถน้ำเราอยู่ข้างนอก standby เพื่อคนเจ็บเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถช่วยได้แต่รถบรขมาปุ๊บให้เข้าข้างในเลยถ้าเขาไม่ได้เราจะบอกบรขว่าจอดข้างนอกแล้วหิ้วของไปพวกอาสาพวกนี้แหละพวกน้องๆพวกนี้แหละเจ้าหน้าที่นี่แหละช่วยกันหิ้วของเข้าไปข้างใน
หนูมาถึงหนูวิ่งมาถึงจากฝั่งร้านอยู่ฝั่งนู้นอ่ะหนูวิ่งมาต้นเพลิงมันอยู่หัวมุมเลยอ่ะลุกแดงห้องเดียวก่อนแล้วมันถึงจะลามมาด้านฝั่งนี้อย่างไวมากเพราะสิน กล่องที่เก็บสินค้ามันเป็นลังกล่องกระดาษทั้งนั้นอ่ะ หนูมามันก็ลุกแรงแล้วอ่ะหนูวิ่งมามันก็แค่แป๊บเดียวนะตอนหนูวิ่งมา
ก็คือโหมมาเลย
มันก็ลุกแล้วเพราะมันเป็นกระดาษ
หนูเก็บรถอยู่ตรงนี้
อ่า
พอดีมันมีเสียงระเบิดอะไรเหมือนดัง อะไรก็ไม่รู้มันเสียงแรงมาก
อ๋อมีเสียงระเบิดด้วย
ใช่ อันนี้
มันระเบิดมาจากฝั่งไหน
นี่ค่ะห้องที่สอง รอเรียกโครงการ
อ๋อเป็นคนแจ้งโครงการ
แล้วไฟมันลุกขึ้นตรงกลางห้องนั้นเลย
มันลุกขนาดไหนมัน
แสงออกมาเต็มเลยค่ะ
พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างเจเจมอ
อ๋อนี่มันเป็นรถยาวไปอย่างนี้เลยนะพี่
ลักษณะพื้นที่ถูกแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆให้เช่าเกือบ500ห้อง มีช่องซอยเล็กๆแคบๆเพื่อเป็นทางเดินในการเคลื่อนย้ายสินค้า
พี่มันเข้าไปไม่ได้หรอกมันมืด
ไม่มีใครเป็นอะไรนะพี่
ไม่มีครับไม่มี
มันเป็นจากรอบไหนครับ
อ๋อมันมาจากรถไฟครับ
และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดสถานการณ์เช่นนี้ในเขตพื้นที่สวนจตุจักร
นี่ ห้องตรงที่เขาดับเพลิง มันเข้าไม่ได้เลยค่ะ
มันแลบออกมาอย่างนี้เลยหรือว่าออกเห็นแต่ควันหรือว่าเห็นแต่ไฟ
เห็นแต่ควันตามช่องรูช่องลมอะค่ะพี่
ท่ามกลางความตื่นตระหนกของพ่อค้าแม่ขายและประชาชนที่กำลังจับจ่ายสินค้าอย่างเนืองแน่น ทั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยและหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรืออาสาสมัครดับเพลิงในพื้นที่โดยรอบทั่วกรุงเทพต่างต้องสนธิกำลังกันฝ่าวิกฤตจราจรลงพื้นที่เพื่อเข้าระงับเหตุก่อนที่ไฟจะทวีความรุนแรงและลุกลามขยายวงกว้างมากขึ้นจนอาจสร้างความเสียหายความสูญเสียมหาศาลทั้งชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนส่วนรวมมากขึ้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเข้าควบคุมเพลิงความร้อนที่สะสมจากการเกิดเพลิงไหม้ ทำให้ผนังกำแพงของอาคารเริ่มแตกร้าวทรุดตัวเจ้าหน้าที่ทุกคนถูกสั่งถอนกำลังออกมาเพื่อความปลอดภัย
นี่กำแพงข้างในมันร้าวหมดแล้วนะตัวที่ยึดเสาอ่ะเสาอาคารอ่ะ กำแพงมันร้าว
อย่างนี้ทีมดับเพลิงต้องป้องกันยังไงบ้างครับพี่
เบื้องต้นก็ต้องเกณฑ์ออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อดูอาการเบื้องต้นอีกทีนึงว่ามันจะลุกเอียงออกมาอีกหรือเปล่า
ก็คือเราต้องมาสังเกตอาการของฝาผนังก่อน
เสาด้วยเพราะว่าตอนนี้มันเอียงมาเยอะแล้วมุมไม่เป็นไร มันเอ็นฝั่งนี้ไม่เหรอมันเอ็นมาฝั่งนี้แต่ว่ามันเป็นระหว่างกลางไงเพราะระหว่างกลางถ้ามันล้มปุ๊บล้มกลางเลย ข้างในไม่เป็นไร
และภายใต้เปลวเพลิงที่ลุกโหมและเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆมากมาย โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในแหล่งช้อปปิ้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศที่เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วหลายครั้งนั่นก็คือ ระบบน้ำดับเพลิงที่เป็นหัวใจสำคัญในการดับเพลิงครั้งนี้แต่ที่นี่ไม่มีประปาหัวแดงที่ใช้ในการดับเพลิงแม้แต่หัวเดียว
แล้วอันนี้น้ำรีเลย์จากไหนอะพี่
นี่มาจากคลองเนี่ยพี่
ก็คือมัน
ไม่มีน้ำเลยตรงนี้ไม่มีน้ำเลย
จากรถอะไรก็หมดเลย
ไม่มีตอนนี้รถก็มาจากเครื่องผมเนี่ยแหละ
เอาแล้วประปาหัวแดง
ไม่มีอะไรเลย
แม้เบื้องต้นจะสามารถควบคุมไฟไว้ในวงจำกัดในเบื้องต้นแล้วก็ตามแต่ด้วยพื้นที่เกิดเหตุที่เต็มไปด้วยกองวัสดุที่กลายเป็นเชื้อเพลิงคุณภาพเยี่ยมไฟที่ยังดับไม่สนิทจึงเริ่มปะทุคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง สถานที่ที่ยังไม่พ้นขีดอันตรายอย่างนี้ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญหน้ากับการดับไฟโดยไม่มีน้ำอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกคนจึงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อเอาชนะเปลวเพลิงที่มีทีท่าว่าจะลุกโหมขึ้นมาอีกให้ได้ในทุกๆวิธีเพื่อดับไฟ น้ำในคูและท่อน้ำทิ้ง จึงจำเป็นที่จะต้องสูบกลับนำมาใช้ดับไฟอย่างทุลักทุเล แต่คนกู้ภัยทุกคนก็พยายามอย่างถึงที่สุดเท่าที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า
นี่คือแบบเราแก้ปัญหา
ใช่ครับใช่เพราะน้ำมันไม่พอเราตรงนี้แต่มันติดที่ขยะเยอะ
แล้วถ้าเราไม่มีรถรีเลย์ครับ
ไม่มีพี่หัวแดงไม่มี
แม้ว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการแก้ปัญหาและช่วยดับไฟ แต่เนื่องจากทีมของอาสาสมัครดับเพลิงทั้งหมด ก็มีเพียงรถสนับสนุนอุปกรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนักดับเพลิงเท่านั้น ระบบน้ำดับเพลิงจากประปาหัวแดงจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเข้าทำหน้าที่ของพวกเขาเหล่านี้ เมื่อแน่ใจว่าทุกอย่างปลอดภัย การปฏิบัติการจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งท่ามกลางควันไฟที่หนาแน่นมากขึ้น เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งระบายควันอย่างเร่งด่วน เพราะควันไฟกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าพื้นที่ดับไฟ และมีอันตรายมากพอที่จะทำให้คนกู้ภัยต้องเสี่ยงชีวิตในการเข้าถึงจุดเกิดเหตุ
มันด้วยกลุ่มควันครับกลุ่มควันยังหนาแน่นอยู่มันยังไม่มีทางออกครับ
ก็คือควันเนี่ยก็คือปัญหาหลักเลยใช่ไหมพี่เวลาดับเพลิงทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
เครื่องระบายควันที่ไม่เพียงพอ เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ชุดหัวหมู่ทะลวงฟัน ทีมขวานเล็กขวานใหญ่ จึงใช้วิธีการเปิดกระเบื้องหลังคาระบายควัน และใช้หัวฉีดฟอยล์ในการไล่ควัน เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับชุดปฏิบัติการเข้าดับไฟได้ทำงานได้สะดวกและปลอดภัย
ข้างในครับ ตอนนี้ขาดแต่เครื่องระบายควันครับถ้ามีเครื่องระบายควันช่วยได้ก็เยอะเลยครับ
มันจะช่วยยังไงอะเครื่องระบายควัน
คือช่วยระบายออกดันออกครับเพราะตอนนี้ใช้หัวฉีดดันออกเนี่ย
กับ
มันไม่มี หัวที่จะฉีดน้ำกองเพลิงด้านล่างอ่ะที่เราฉีดไม่ถึงอ่ะแต่ถ้ามีเครื่องวางระบายออกหัวฉีดเราฉีดลงข้างล่างได้
ก็คือช่วงที่ไม่มีเครื่องระบายควันเนี่ยเราใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้น้ำ
ใช่ครับใช้หัวฉีดบานหัวออกครับ
อ๋อก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ครับ
แต่ว่า มันประสิทธิภาพมันจะ
ช้าครับ ใช่ครับ ทำงานช้าครับ
นานกว่า 6 ชั่วโมงทุกอย่างจึงสงบ แต่ภารกิจสำคัญยังไม่จบง่ายๆ การทำหน้าที่เข้าดับเถ้าถ่านของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการเข้าพังทลายประตูเหล็ก ที่ยังถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา ซึ่งมีมากกว่า 10 ประตู ที่สำคัญยังมีกองเศษวัสดุกองมหึมา และแผ่นกระเบื้องหลังคาพร้อมจะพังลงมาทับร่างของพวกเขาได้ตลอดเวลาเช่นกัน การดับเถ้าถ่านถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการดับเพลิงแต่ละครั้ง ไม่ใช่แค่การควบคุมเปลวไฟไว้ในวงจำกัดเพียงอย่างเดียว การดับเถ้าถ่านที่ไม่สนิทนั้นหมายถึงไฟก็พร้อมที่จะลุกไหม้ขึ้นได้อีกเสมอ
ที่อันนี้เราต้องเคลียร์คลองนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องพยายามคุยออกมาแล้วเคลียร์ข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันพวกเศษกระดาษมันลุกนี่มันลุกไหม้อยู่ข้างล่าง พอเราหยุดเสร็จปุ๊บระบายควันเสร็จปุ๊บเติมอากาศเข้ามาปุ๊บไฟก็ลุกขึ้นมาอีก
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลามากถึง 2-3 เท่าของการดับไฟที่ลุกโชน โดยขึ้นอยู่กับวัสดุต่างๆที่เป็นเชื้อเพลิง ภาพของการดับถ่านเป็นไปอย่างทุลักทุเล โดยพื้นที่ที่คับแคบ หมอกควันที่หนาทึบ อากาศในการหายใจลำบาก แสงสว่างไม่เพียงพอ น้ำดับเพลิงที่ไม่เพียงพอ ทีมรายการคนกู้ภัยจึงได้เห็นภาพของความพยายามใช้ถังตักน้ำที่ไหลอยู่ตามแอ่งพื้นทางเดินทำการดับไฟ และเป็นภาพหนึ่งที่ได้เห็นความตั้งใจและการแก้ปัญหาในการดับไฟในครั้งนี้
เหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ โชคดีที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ แม้จะมีปัญหาเรื่องน้ำน้อยก็ตามนะคะ และโชคดีค่ะ ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้
ช่วงหน้าพบกับ ดับอนาถก้าวพลาดตกรถไฟ ประมาทหรือละหลวม